ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊กาแฟนะฮะมาเจอกับพ่อจานบินโดยบังเอิญเลยนะครับ FC ครับผมคงจะจำกันได้นะฮะพ่อจานบินคือที่ให้ 0770 นะครับผมที่เราเคยทำคลิปกันสมัยก่อนนะฮะที่บอกถูกงวดละแสนสองแสนเลยนะครับ FC สำหรับพ่อแนวทางของ พ่อมงคลหรือพ่อจานบินนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามความฝันของคุณพ่อนะครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ่พ้อกัน
ครับ
อืม
โดนเนาะค่ะ
คร
โอ้ยัถูกคักถูกแน่
บ
เนาะ
อืม
ตั้งแต่งวดจานบินจานร้อยเนาะ
<laughs> บอก
เออ
บอกเขาถูกกับงวดละแสนสองแสนนะครับผม
เออ
ป๊
สถิติเก่า
ป๊าดคือโช
าด
พ่อเนี่ย
คดีนะเนาะอืม
คือคักแท้พ่อ
อืม
พ่อจานบินหรือว่าพ่อมงคลนะครับเนาะ
อืม ครับครับ
ครับ
เป็นจังไดค่ะงวดนี้
ตอนนี้ก็ จักเป็นได้บ่ฝันมีแต่ลูกสาวเราฝันส่งมาให้ว่า
นี่ เอาอันเดี๋ยวข้อถามนะครับมื้อนี้มาอย่างครับมื้อนี้
มื้อนี้ก็มาบ้านเจตูก็มา
โอ้ครับ
อืม
อืม
นี่ล่ะมาเพิ่นเบิ่งเพิ่นบนเพิ่นล่ำบนถวายปู่ดำกับย่าตะเคียนนี่แหละครับ
โอ้ครับผม
ครับผม
ก็เลยมาเบิ่งกับ
อืม อืม
ทุกอันทุกแนวล่ะครับอยากได้
เห็นบ่เลขบาดนี้
ก็เห็นคือเพิ่นเห็นนั่นล่ะ
มื้อ ติ
อืม
อื
<laughs>
ม
<laughs> แต่เลขกันเห็นนั่นเห็นน้ำเพิ่นน่ะ4 5 เกต
โอ้อันนี้เห็นด้วยตาเจ้าของเองบ่ครับ
ครับ
โอ
เห็นน้ำเพิ่น้เห็นน้ำมูลล่ะคือมูล
อืม
เห็น
ล่ะ
อืม
คือกันว่าซั่นเถอะ
เห็นคือกัน
ครับเห็นคือกัน
ครับอืมอืม
ครับผม
แต่ว่าลูกสาวฝัน เพิ่นเคยไป
เออ
ทราบภารกิจพี่ชายตาโดนละละยกกูแก้วตาต้นเดือนพุ่นละ
โอ้
โอ
ครับ
้
เออบ่
ลูกชายพ่อเหรอครับ
วันนี้เพิ่นกลับมาฝันอีก
ลูก
ค่ะ
ลูกชาย
ลูกชายบ่ครับ
เพิ่นเสียบ่ค่ะ
ลูกชายคนโตเพิ่น
เสียบ่
โอ้
โอ
เสีย
โอ้
้
ก็เลยไปทำบุญหาลูกชายครับ
เสียใจด้วยนะครับพ่อ
โอ้เสียใจนำเด้
ครับพวกผมเสียใจด้วยเนาะ
โอ้เสียใจ
ออายุจัก
ครับผม
นำนะครับเด้ออืม
ปีแล้วค่ะผู้เพิ่นเสีย
ลูกชายอายุ
เพิ่นฝันจังไดครับ
เพิ่นฝันว่า
อายุ
เขาแห่
อืม
ลูกชายไปเผาอีกว่าซั่น
โอ้
แกว่าคือไปฝันคือไปเผาเพิ่นแล้ววันนี้คือฝันจังซี่อีกว่าซั่น
โอ
อืม้ลูกชายอายุเท่าไหร่ครับพ่อ
ครับ
ลูกชายอายุ47ปี
เอ้า
โอ
โอ้47 ปี
มาตรงแถวบาดนี้
้
ครับมันมาตรงกับเกตุกนี่
อืม
โอ
ล่ะตรง้กับแม่ยาตะเคียนไหนนี่ล่ะ
ครับผม อื ม
มันก็
อืม
อืม
ตัวเดียวกันเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่นตัวเดียวกัน
อืมอืม
อ้าว457
ค่ะตัวเดียวกัน
547เนาะกลับไปกลับมา
ครับ ครับ
อืม
นี่ล่ะครับ
อายุ 47 ปี
อายุ 47ปี
อายุ 47 ครับ
ฝันว่าเพิ่นเสีย
อืม
ฝันว่าเอาเพิ่นไปเผาอีก
เอาเพิ่นไปเพิ่นเสียแล้วแล้ว
เพิ่นเสียแล้วแต่เอาเคยไปเผาแล้วบัดนี้
โอ้
ก็ยังมาฝันว่า
กลับไปเอาไปเผาอีก
<laughs> ยังมาฝันว่าเอาเพิ่นไปเผาอีกว่าซั่น
โอ้
เอากลับไป
โอ
ฝันสอง
เผาอีก
ครับมันในฝันนั่นฝัน
้
เผาสองรอบเลยเลยพ่อ
ว่าเอา
เผาสองรอบ
ฝัน
อืม
เออฝันนะครับ
ฝัน
ที่จริงก็เผาแล้วแต่
อ่าครับ
อืม
บัดนี้แกฝันบัดนี้
ครับอืม
ครับผม
อืม
อืม
น้องสาวแกฝันว่า
อืม
เอาพี่ชายไปเผาอีกว่าซั่นเขาแห่กัน้ไปว่าซั่น
โอ อืมอืม
อื
โอ้
ค่ะ
ม
เฮาคือไปเผาเพิ่นแล้วอ้ายก็ได้ว่าซั่นบัดนี้คือฝันว่าไปเผาเพิ่นอีกว่าซั่นเล่าว่านั่นน่ะ
อืม โอ้
ครับ
สองเทื่อ
นั่นล่ะ ครับ
อืม
อายุ 47ปี
อืม อายุ
อายุ 47
แล้ว
47
ปี
น้องสาวคนฝันอายุเท่าไหร่ครับเผื่อ FC ถาม40
40 ครับจะย่าง 41ปี
โอ
40 ย่าง
้เอ้า
ใหม่
41 อืม
แม่นแล้วบ่40กับ 47 นี่
เอารุ่นเดียวกับผมเลยนะครับนี่
ที่
ครับผม
อืม
อืม
25บ่
ครับผม
โอ้ยสุดยอด 25
โอ้40 ย่าง 41
เอ้าพอดีตัว25อยู่นี่ก็มีนี่แหม
เออเออ
ว้า <laughs> ตรงกันเลย
โอ้
เออ
พ่อเออ
เออตรงกันเลยบาดนี้
โอ
เออ
แต่ว่าพ่อนี่ทุเที่ยเพิ่นมาเห็นลางเที่ยก็เห็นบ่คือหมู่รอบนี้เห็นคือหมู่
้
เออ
ครับ
อืมเห็นตัวใดก็พ่อ
งวด อ่ะ
เห็น
ตัวไหนพ่อ ฮะ
เห็นนั่นหาซี่ละเพิ่นเอา
โอ้โธ่ นี่คือแห้งแท้
เงี้ยให้ปลา
โอ
ติ
้
เห็นหาเก็ดนั่นละเอาหาซี่เพิ่น้ว่า
โอ โอ้
<laughs> เว้าลง
นั่น
เออ
เห็นหาเก็ดคือหมู่นั่นล่ะ
54 อืม
ครับอืมื
อ ม
ค่ะ
เออ
คือผมพวกผมไปตามพ่อเนี่ยไม่เจอสักทีตั้งแต่ 70เนี่ยที่พ่อให้มา
ครับผม ครับ
อืม
FC ก็ให้ตามอยู่
ค่ะ
ครับ
เออ
แต่ผมไม่เจอพ่อสักที
บ่พ้อจักเที่ย
อืม
<laughs> ครับ
FC ผู้มีเบอร์ก็โทรเอาเด้อค่ะ
เฮ็ด เออเฮ็ดจั่งใดค่อยสิพ้อล่ะบาดนี้คันไปบัดนี้
โทรเอาแล้ว
ครับโทรหาเอา
อืม
เออโทรหาเอา
ค่ะ
ก็ได้ครับ
อืม
อืม
FC เก่าๆก็โทรหาหลายอยู่ดอกเนาะ
อืม
FC โทรหาเรื่อยอยู่นะพ่อ
โทรบ่
ครับ
อืม
อื
<laughs> บ่แม่นถูกนำหลายงวดแล้ว FC
ม อืม
098นั่นละ
โอ
โอ
อืม
้ ครับ
2401793มันละ
โอ
โอ้ครั้บ
ค่ะ
ครับผมเบอร์เดิม
ตัวเดียวนั่นแหละ
เหมือน
นะพ่อเนาะ
ครับ
เดิมค่ะ
อืม
มาออก93งวดที่แล้วโอ้ยเสียใจไปซื้อกัมพูชาไม่ทัน
โอ้ เออ
ลืมอีก
อืม
อืม
ยายบอกว่า
เออ
มือเลขออกไปซื้อตัวเก่าไว้เด้อว่าซั่นซื้อเลขกันห้าน้อยว่าซั่น
โอ้
อืม
วันนี้วันเสาร์ว่าซั่นผมเลยสิซื้อทั้งบนทั้งล่างอัน 14 กับ93มัน
ครับผม โอ้ครับ
ครับผม
<laughs>
ค่ะ
เออ
เอ
เออ
้ย
กับข้าวรายวัน
เออ
เกือบ <laughs> เกือบได้ทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> ครับผม
เผื่อมันโชคใหญ่
อืม
ครับมี
อีกเนาะ
งวดนี้
ครับผม
งวดนี้ก็คือมีแต่ลูกสาวฝัน
ครับผม
นะครับลูกสาวส่งมาให้
ครับ
อืม
ลูกสาวอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ระยองเขาขายของ
ระยองโอ
อืม
อยู่ห้างอะโลตัส
้
อืม
ระยอง
ครับ
อืม
รอบก่อนที่เรียกว่าจานบินนี่ก็ลูกสาวหรือเปล่าพ่อ
ลูกชาย พ่อเราฝันเอง
พ่อฝันอืม
พ่อใช่ไหม
ครับ
อ
พ่อฝันเอื
อืม
ม
ง
ที่ว่าอะไรนะฮะจานลอย
จานลอย
จานลอยขึ้นบน
ลอยขึ้นแล้วขึ้นแสง
เออ
อืม
เนาะ
เอาจานใส่กับข้าวเรานี่บ่
ครับฝันว่ากินมันลอยขึ้นอาหารอย่างดีเลยว่าซั่น
โอ
อ้ืม
อืม
ฝันไหมฝันแปลกประหลาดไม่เคยฝันแบบนี้
อืม
เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะหนูก็ตีให้ 70 อยู่อืม
มันก็ออกเกตศูนย์เต็มๆเลย
โอ้ยเต็มเต็มเลยแหละครับ
<laughs>
แล้วก็หายไปเลยทีนี้
น้อง
เออ
กับน้องโบเราตีให้ถือข้างน้องโบกับ
เออ
เออ
ฝันแม่นอีกน้องโบ
เออจาน
ครับ
ก็ได้
ก็เจ็ดเออ
เออ
ครับ
ศูนย์ก็วงกลมๆมาเดียวก็70เลย
อืม
ครับ
แต่ว่าอั่นส่วนคุณพ่อบ่ทันฝันบ่ค่ะรอบนี้
อืม
รอบนี้ว่าท่านฝันจำอะไร
ฝันจำ
อืม
อืม
บ่ได้อืมสิเป็นอายุลูกชายบ่จักเนาะ 47เนาะ
ครับ ครับ ครับ
อืมย้านอยู่นั่นแหล้วฝันว่าสองเทื่อเนาะเอาไปเผาสอง
ลูกชาย 47
อ่า
เทื่อแหม อืม
คือฝันว่าเอาศพไปเผาสองรอบเลยนะพ่อเนาะเป็นความฝันนะครับ
ครับ
FC ครับ
คือไปฝันคือไปเผาแล้วมันนี่ก็สิเอาไปเผาอีกว่าซั่น
โอ
อืม้ สองรอบอืม
ครับ
กลับไปเผาอยู่ที่สิออกตัวเก่าบ่ฮึ
จังว่าแล้ว
น่ะจังซั่น
ออกแล้วออก
เออ
แล้ว
อีกเด้เพิ่นลงก็ได้งวดที่แล้วออกตัว
ใช่อยู่ด้วยพ่อ
อืม
ไหนฮะ
เอากลับไปเผาใหม่เนี่ยครับ
เอากลับไปเผาอายุ
14 บ่
เออ 14
47 ปีเอากลับไปเผาไหม แต่สิบ่74บ่
อืมกลับเนาะ
4 กับ7 4
เออ
กลับเนาะ
นี่
กลับเด้
เออ
เออใช่
74 เนาะกลับเนาะอืมออก
เออ
แล้วมาตรงกับเลขเจ๊พอดีเลยเนาะ
เออ
แม่น
เออจังว่า
457
เป๊ะเลยอ่ะ
อืม
อืม มันเจอแบบโดยบังเอิญเลยนะครับ <laughs> ครับ
แม่นอีหลีนะ
ที่แรกเกเราบ่เห็นตัวนี้
เออ
เราเห็นแต่ตัวนี้
เออ
ผมก็เห็นแต่ตัว
อืม
อืม
นี้ละ
เออ
อืม
ค่ะ
วันนี้เราเลยมาเห็นตัวนี้นำ
เออ
โอ้เป็น457
เป็น 457
อืม อืม
ก็เลยตรงกับความฝันของลูกสาวพ่อเลย
อืม
อืม
ครับ
นะครับ อืม
457
ครับ
ค่ะส่วนคุณพ่อบ่ทันได้ฝันแต่ฝันเพิ่นก็ฝันคิ้วคือกันเนาะ
ครับ
โอ้คันได้ฝันนี่เป๊ะเลย
ไว้
เออ
จนชาวบ้านแถวนั้นต้องมาขอเลขกับพ่อเนาะ
เออเออ
บอกถูกงวดละ 200,000 300,000น่าจะบอกให้ไม่
เขา
เออ
ธรรมดานะครับเนี่ย
ป๊าดอีพ่อคือ
เออเออ
อืม
บ่โทรบอกลูกแหน่
ยังว่าขนาดที่โทรเอิ้นอยู่นี่เนาะบ่
อืม
ต่อไปบ่ละงวดต่อไป
อยู่ไกลกันปานใด
ครับผม
บ่ละไอ้ฝันก่อน
<laughs>
<laughs> ทำไมไปไม่เจอสักทีครับพ่อพ่อไปไหนครับ
ไปที่นา
ไปนาเหรอครับ
อ
ผมก็ไปืทีไรพ่อปิดบ้านตลอด
ม
พืชไร่มันเยอะ อย่างมันก็9
อืม
ไร่ 10 ไร่ก็หญ้าเยอะอ้อยก็มี2-3 ไร่
โอ
เออ
อื้
มัน
ม
ครับผม
ปลูกตามไร่นาโอ้ยทำทั่วเลยนี่แหละมันฝันจำไม่ได้ก็เพราะมันเหนื่อยตรงนี้มันยังไงก็ไม่รู้
<laughs>
เฮ็ดหลายๆว่าซั่น
<laughs> ครับเป็นงานหลาย
ครับ
เออ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็บ่เมื่อยดิพอบ่เมื่อย
เออ
ค่ะ
เออโอ้แสดงว่าแข็งแรง
เมื่อยก็ธรรมดา
อืม
อายุ 72 ปี
อืมอายุ 72แล้ว
ครับ
เกือบเจ็ด
เจ็ด
ย่าง72ป่ะ
ย่าง 72
ย่าง 72 ค่ะ
โอ้ยังแข็งแรงอยู่นะพ่อเนาะ
ห่างกับพ่อไว้ตั้ง10 ปี
ฮะ
พ่อไว้เซ่แล้ว
อืม
ติ
เออ
ผู้ยังแข็งแรงอยู่
อ
เออพ่อยังแข็ง
นะครับพ่อ
า
แรง
แข็ง
ยังแข็ง
อยู่
แรงใส่หมักจกได้
แรง
โอ
สว่าง
ครับผ้ม
แม่บ้านก็บ่แข็งแรงเนี่ย
บ่
อืม
<laughs>
เออ แต่พอนี่
คุณพ่อค่
ต้องขอขอบคุณคุณพ่อครับ
ครับสวัสดี
ะ
ผมคร
ครับสวัสดีครับผั
ครับ
บ
มครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจานบินหรือว่าพ่อ อ่า และพ่อมงคลนะครับ FC ครับผมเป็นแนวทางนะครับ ตามจนเจอนะครับ ผมมาเจออยู่ที่ร้านเจ๊กาแฟนี่แหละครับผมไปหาที่บ้านไม่เจอสักทีนะครับ มี FC ก็ขอมานะฮะให้ตามให้หน่อยนะครับ วันนี้เจอแล้วนะครับ แนวทางตัวเลขก็คืออายุของลูกชายที่เสียไปอายุ 47 ปีนะครับ FC ครับผมส่วนคนที่ฝันก็คืออายุ 40 ย่าง 41 อายุเท่ากันกับผมนี่แหละครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ต่อหนังให้เพิ่นได้เพิ่นดีใจเพิ่นสิเลี้ยงเขา
ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางนะฮะของช่องโอปอพารวยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ต่อหนังน้ำหลานสาวได้ แก้ว